สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสัตยายามดีมาจากโรงเรียนบ้านยางบ่ออีค่ะ จะมาพูดถึงคำว่าครูในความหมายของพวกเรานะคะ ครูคือผู้สั่งสอนให้มีคุณธรรม ครูคือพ่อแม่คนที่สอง เป็นคนที่คอยแนะนำแนวทาง เป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อศิษย์ เป็นคนที่ให้แสงสว่างให้ความรู้ เป็นคนที่คอยดูแล เป็นผู้ให้วิชา ผู้ให้ความรู้ ผู้มีพระคุณ ผู้อบรมจิตใจ ผู้อบรมสั่งสอน ผู้ให้ปัญญา ผู้ให้เรียนรู้ คนให้คำสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มที่สองนะคะ ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลย มาพี่สองเลยค่ะ
<laughs> ถือดีๆนะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสานันท์สันโดษมาจากโรงเรียนบ้านยางบ่ออี หัวข้อคุณครูที่เรารัก คุณครูคือผู้ให้ความรู้วิชาต่างๆ และคุณครูเป็นที่รักของเราทุกคน ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีท่านคอยให้ความรู้ เราก็จะไม่รู้สิ่งใดๆเลย สิ่งที่คุณครูให้นั้นล้ำค่ากว่าสิ่งใด เพราะความรู้ที่คุณครูคอยสั่งสอนเรานั้น เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คุณครูเปรียบเสมือนแม่คนที่สอง คอยสั่งสอนตักเตือนในสิ่งที่เราทำผิด สอนให้รู้ผิดชอบชั่วดี สุดท้ายนี้พวกเราขอให้คุณครูมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป อยู่กับพวกเราเป็นนานๆ และขอบคุณคุณครูทุกคนที่สอนทุกๆอย่างเพื่อให้พวกเราเป็นคนดีซื่อสัตย์ตลอดมา ขอบคุณครับ
อ่าปรบมือนะคะ นักเรียนปรบมือนะคะ อ่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ อันนี้ก็ม้วนเก็บม้วนเก็บตรงเลยอ่าแถวที่ไปนะคะ
ไม่อ่ะม้วนม้วน
แถวต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ คำสัญญาของเราถึงคุณครู ข้อหนึ่ง เราจะประพฤติตนเป็นศิษย์ที่ดี ข้อสอง เราจะตั้งใจเรียน ข้อสาม เราจะไม่เกเร ข้อสี่ เราเชื่อฟังทุกคำสอนของครู ห้า พวกเราจะช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณครับ
อันนี้คือสัญญาใจนะคะที่เรามอบให้กันและกันนะคะระหว่างครูมอบให้กับศิษย์นะคะแล้วก็ศิษย์นะคะมอบให้กับครูนะคะ ครูก็จะเก็บเอาไว้นะคะเก็บเอาไว้นะคะเป็นที่ระลึกนะคะว่านักเรียนมอบอะไรไว้ให้กับครูบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องสัญญาใจที่เธอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ อ่าพี่ๆคะเร็วๆหน่อยค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วนะคะ จากการรายงานเมื่อกี้นะคะคุณครูประทับใจมากนะคะคะแนนเต็มหนึ่งร้อยครูให้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยนะคะตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ นะคะ อ่าพี่บอกเลยนะคะ